สวัสดีครับพี่น้องครับ มาแล้วแมนจะเผามาแล้วพี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี พ่ออีเมเฮา พอกันสวยในจังหน่อยมื้อนี้นะครับคลิปนี้ เป็นความจริงแล้ว
โอ้สวยเติบแล้ว
เป็นความจริงแล้ว เป็นความจริงเลยพี่ความจริงยังพี่น้อง อาจจะออกรถสิบล้อพ่วง <laughs> มื้อนี้มามาจำ นะครับขั้นนี้พี่น้องแล้วไปไม่ต้องพ่อพายางเบิ้งนะครับ สวยบอนะครับพี่น้อง ครับพี่น้องเข้ามารอเบิ้ง รถในตำนานเฒ่าแก่ผ้ารอหา <laughs> ฟูโซ สวยบ่แม่ลำพ่อ สวยบ่
แม่ลำเภาบ่รู้จักรถจานตายกับเสี่ยจิ๋วเพิ่นจังรู้จัก แต่แม่ลำเภาบ่รู้จักรถว่าสวยก็สวยว่างามก็งาม
<laughs> หลังจากตะเวนตะเวนหามาโดนแล้ว นะครับ สองร้อยหกสิบแรงม้า มีระบบลากพ่วงพร้อมแล้วเรียบร้อยนะครับพี่น้อง มาเบิง
แต่ว่ามันมีลูกมันอยู่บ้านเนาะ
แม่น
ลูกมีลูก
มีลูกอยู่บ้านนะครับเอาไปลากลูก
ลูกลูกลูกอยู่บ้านแต่ว่า
คืออ้อยไรคือจังไม่ลำพ่ออาจารย์ใต้บ้านล่ะนะครับก็เลย หารถเขาไปเสริมทีมอีกเสริมทัพนะครับ รับสมัครโชเฟอร์ฟูโซ่ <laughs> แม่นพ่อลองขึ้นไปเบิ่งดูคือวะ ลองขึ้นไปนั่งเบิ่งดูอ่ะพาพี่น้องครับเบิ่งภายในน้ำ อ่า หาขึ้น
ปีนได้ปะนี่
ขอให้จำอันนั้น
แนวเนี่ยแหละแนวอยู่ดากข่อยแน่อยู่ดากข่อยแน่
<laughs> อยู่ด่าให้แม่แน่จิอยู่ด่าแม่แน่จิ
มันขึ้นบ่ได้มันสูง
ขึ้นขึ้นเหยียบล้อ นี่เหยียบนี่อ่าตัวได้พี่น้องอย่าไล่ตามไม่ได้พ่อขึ้นไปแล้วครับพี่น้อง คือตุ๊กตารถปะ <laughs> งามปะ
กว้างขวางดี
กว้างขวางดีป่ะท่านพี่น้องนะครับ
ทั้งนี้กว้างขวาง
อืมกว้างขวางนะครับ คือ ระบบภายในนะครับ พี่น้อง เป็นระบบ
รถเพิ่นจอดไว้ถนนแล้วซั่น
เพิ่นจอดในบ้านนะครับ พี่น้องเพิ่นกะ
มันเป็นรถบ่แม่นบ่แม่นรถเต้นเป็นรถรถอยู่บ้าน
มันเป็นรถเต้น รถอยู่บ้านนะครับ
ผู้ใหญ่บ้านเนาะอยู่
อีพอแล้วเป็นผู้ใหญ่บ้านนะครับ นะครับได้มาเบิง ก็เลยมาตกลงกันมามัดจำกัน นะครับ
ถ้าพี่น้องเฮารอเบิ่งไปทั่วๆดู
นะครับความสวยงามนะครับพี่น้อง สวยงามสวยงามนะครับ มีโอกาสวาสนาแล้วนะครับ พี่น้อง <laughs> มีโอกาสวาสนาแล้ว เสริมทีมเสริมทีมนะครับไร่โชคเฉลิมวุฒินะครับ พี่น้อง เป็นรถสิบล้อพ่วงนะครับ มีระบบลากพ่วงพร้อม นะครับ พาพี่น้องมาเบิ่ง นั่นนะครับเป็นมีระบบลากพ่วงพร้อม นะครับ หาซื้อใส่ตามเงินนะครับ พี่น้องซื้อซื้อซื้อใส่ตามเงินนะครับ เป็นคอกเกษตรสูงนะครับ แต่ว่าคันนี้เพิ่นก็ว่าเพิ่นสิขายคือกันนะครับ ก็เลยเอาคันนี้ก่อนนะครับ พี่น้อง ตอนนี้เราสิมาเฮ็ดสัญญากันนะครับ จางสิบเส้นนะครับ พี่น้อง เดี๋ยวรอสัญญานะครับ นะครับ แม่ลำเภานั่งเทิงพี่อยู่นะครับพี่น้อง ครับพี่น้องเขาเบิ้งนะครับ คลิปนี้นะครับ มีโอกาสได้อยู่บ้านนะครับได้เสริมทัพเสริมทีม นะครับของโชคเฉลิมวุฒิ นะครับพี่น้องไปคำไปคุ้นนี้ทั้งพุ่นทั้งสีบนเรื่อง นะครับ พี่น้องเขาได้หลายคน อาจจะอยากถามว่าราคาเท่าไหร่แม่ลำเภามาเบิ้งนี่
เอาแล้ว
ใช่ล่ะเท่าแก่ดิเอาเท่าแก่ดิครับเอาลองลงดูบ้านนี่เอา เพิ่มอ้าวปิดประตูแล้ว ทดสอบ นี่โอเคเลย นะครับพี่น้อง โอเคเลย อ่ะอย่าไล่ตาด้วยพี่น้อง สวยงามรถในตำนาน นายเสียจิ้วอยู่ครับลองเบิ่ง โอ้เจดีดนะวะ เจดีด เอาลองดูคืออีเถ่าเขาวะ นะครับพี่น้อง เสียงนิ่มอยู่ โอเคเลยนะครับ ยกดำได้พร้อมนะครับพี่น้องยกดำได้พร้อม สวยงามมากๆเลยนะครับ ระบบเครื่อง ว่าหารถแรงๆแก้อ้อยอาจารย์ สองร้อยหกสิบแรงมาบ่ผิดหวังนี่ครับพี่น้องคลิปนี้ คันนี้ ครับพี่น้องครับเบิ่งเพิ่นบ่ได้ใส่หยังคือกัน ใส่ในงานของเจ้าของนะครับอ่ะน่าจะจิ้วถอยไปเบิ่งนะครับ พี่น้องครับเบิ่ง สวยงามมากๆเลย เสียงเครื่องยังโอเคนิ่ม เหมือนเดิมทุกอย่างนะครับพี่น้อง ครับซื้อตามเงิน ที่เฮามีนะครับพี่น้องราคาเงินสด นะครับ ราคาเงิน ทิฟฟี่ ครับ ติดใจเลยนะครับเสียจิ๋วงานนี้ <laughs> โอเคอยู่ป่ะท่าน นะครับอ่ะ ลองจวดจัดฟาดบึ้มบ้างเนี่ย เออ จวดจัดฮะ คือกันกับอีเถาเฮามันบ่ <laughs> เอาเมียคือลงไม่ใหญ่หนึ่ง เมียคือลงคือคือบ่ลองขี่เบิ่งเอาละพี่น้อง เอาไปเบิ่งแล้วเดี๋ยวไปยกดำเบิ่งนะครับพี่น้องยกดำเบิ่ง สวยงามมากๆเลย รถในตำนาน เนี่ย ให้ตะข้อเดียวมากระจก อ่า โอเค นี่ ฟังเสียง โอเคเลย อืม โอ้ฝาท้ายก็เอาใส่ไว้ให้แล้วครับ นี่ นี่ ตกดำแล้วพี่น้อง นี่จดจัดฟาดเบิ่มเลยนะครับพี่น้อง เดิมๆนะครับพี่น้องเดิมๆ นี่ความนิ่มความนิ่มของดำครับพี่น้อง ฝาท้าย ฝาท้าย เพิ่นเอาฝาท้ายใส่ไว้ให้เพิ่นเอาฝาท้ายใส่ไว้ให้เพิ่นเอาเพิ่นเอาว่างไว้ทั้งดำ ลืมขึ้นพ่อ <laughs> เห็นอยู่ <laughs> ลืมลืมลืมขึ้นพ่อ <laughs> อาจจะค่อยโจมใส่ นะครับอ่ะสวยงามมากๆเลยนะครับพี่น้องยางดีสิบเส้นนะครับเสริมทับ เอ่อดูดปึ๊ด อ่า ความนิ่มของดำครับพี่น้องนะครับ อ่า วันนี้เอาลงแล้วนะครับพี่น้องทดสอบระบบดำ กึบ นิ่งตะไน เน่ ฮึบนะโอ้ยสวยงามมากๆเลย นะครับพี่น้อง ฮะ ได้ยี่แล้ว <laughs> ขึ้นมาต้องได้ <laughs> เห็นว่าตอนไหนอ่ะคลิปนี้พาพี่น้องเข้ามา เซ็นสัญญานะครับมัดจำรถ สิบล้อพ่วง นะครับกับแม่ลำเภากับเสียจิวกับเจสายนะครับพี่น้องเดี๋ยวขออนุญาตพี่น้องเอาฟ้าไทยขึ้นสักก่อนนะครับซอยกัน ลืมบอกเห็นอยู่ในบางหันมาลืมบอกลืมบอกหน้า <laughs> ลืมบอกหน้า <laughs> อ่ะ
เอาแล้วดำลงมาเราจะรับ ผิดชอบตัวบาดนี่ดำลงมาแล้ว <laughs> ฮะฮะ นั่นละ ถูกต้องแล้ว <laughs> เป็นจังได
งามอยู่
งามปะ
แม่นิ่งนิ่งนิ่งดีอยู่
อืม
นิ่งดีอยู่
โอเค อ่ะ
<laughs> นั่งรถนะมีพ่อสะอ่อนหลาย สะอ่อน
สายไฟอย่าลืมเด้อน่ะ
เออวะบ้านในคลองหรอก มักจะเสียงเครื่องนะพี่น้องยังนิ่มๆอยู่นะครับยังนิ่มๆอยู่ นะครับนิ่มดีมากๆเลยนะครับ นิ่มดีมากๆเลยนะครับ เนี่ย ตอนนี้กำลังโซกัน ตอนนี้กำลังโซกันอยู่พี่น้องนะครับกำลังโซกันอยู่ <laughs> เสวนา เสวนาปรึกษากัน สวยๆนะครับพี่น้อง
อืมมันบ่ว่าง
อืม
แต่ว่ามันก็สิบ่ทันได้โดนดอกหกสอง
แต่ว่าคือเขาคือเขาได้เล่มเก่า
เพราะว่าสามหกสี่ เราได้เดี๋ยวนี้เราก็ไปโอนเอาเลย
เออเออ
ถ้าให้เพิ่นเฮ็ดเรื่องแนบโอนให้เราเลย
เออเออ
เราก็ไปโอนเลยนะ
อ๋อ นะครับ
เพราะว่ามันก็หกสอง
หกสองหกสามปีกว่า
แม่นอยู่ดอก หกสองกับปีหกสามกับหกสี่ปีกว่า
เออปีกว่าเออปีกว่าทะเบียนขาดปีกว่าพี่น้องนะครับตอนนี้กำลังโซกันเรื่องทะเบียนขาดปีกว่า
บ่ว่าขาดพอสามปีดอก ได้อยู่
คือว่ารถนี่คือสิพร้อมโอนนะครับพี่น้องราคาพี่น้องเขาอาจจะสงสัยว่าราคาเท่าไหร่ ราคาแปดแสนถ้วนนะครับพี่น้อง แปดแสนถ้วนนะครับ พี่น้องเข้าว่าแพงบ่นะครับคอมเมนต์มาได้เด้อผมก็ หาเบิ่งนะครับซ้ำนี่ครับอ่ะโอเคนะครับกับหน้านะครับคลิปนี้พาพี่น้องเข้ามาเบิ่งนะครับเอาแท้ไม่ใช่พ่อเอาแท้คลิปนี้ขอบคุณพี่น้องเฮาที่ติดตามช่องลำเภาตะลุวันพาเพลินพอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณครับพี่น้องครับสวัสดีครับ